ตังไว้จ้ะ
เก็บตังค์ไว้ทำอะไรนะ เก็บตังค์ไว้ทำอะไรนะ
พรุ่งนี้วันเกิดใครนะ
พรุ่งนี้วันเกิดใครไม่เยอะ
อะไร
ดี
ไปขโมยมาตอนไหน
ซื้อ
ไปขโมยมาตอน
อะไรนะ
ขโมยมาตอนไหน
อันนี้เสื้อใครครับ
ไปขโมยมาตอนไหน
เสื้อใครครับ
ขโมยมาตอนไหน
ไม่รู้เสื้อใครครับ ติดน้ำลายบูดแล้ว <laughs> ติดน้ำลายบูดแล้วครับทุกคน เสื้อ
ขโมยมาตอนไหน
ขโมยมาตอนไม่มีใครอยู่ครับ อย่าตีอย่าตีถ้าตีโยนเสื้อทิ้งเลยนะลอลิงลอลิงลอลิงยิงลอลิง ลอลิงลอลิง ยอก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  สวัสดีสมภพครับสมภพครับกัปตันมาแล้วครับตอนนี้ สวัสดีกัปตันครับ เอ้ยไม่เอา สวัสดีกัปตันนะครับสวัสดีกัปตันนะครับ สวัสดีกัปตันครับทุกคน
พรุ่งนี้วันเกิดใครคะ
วันนี้วันเกิดฟุกเองครับอุ้ยนี่รถตู้เต็มเลย
ทุกคนก็ฝนตก
พรุ่งนี้วันเกิดผมเองครับ
ตกแล้ว
ครับทุกคนเดี๋ยวฟุกต้องปิดไลฟ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยว ติดตามได้ทาง story IG นะครับว่าฟุกจะไลฟ์ช่วงไหนหรือว่ายังไงนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ น้องบอก bye bye ที bye bye อย่าลืมนะครับฝากติดตามหนังน้องลินด้วยนะครับหนังน้องลิน วันที่8 เมษายนนะครับผมรักนะมมนะครับ รักหน้าวัว ชนนะครับรักนี่วัวชนนะ อะไรอะไรเดี๋ยวไหม
รักนี่วัวจน
รักนี่วัวชนฝากติดตามนะ